อีสานหน่อยแล้ว
เจอแฟนคลับค่ะมางานมางานไทยกับแบบน้องเขาก็แบบดอมๆมองๆกับแบบใคร
เออต้องชื่นใจหน่อยนั่งรอไปก่อน
โอ้ยใคร
มันจ้องเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเราตอนนี้เราก็ถือว่าเรามาอาบแดดแล้วกันเนาะโอ้
เออนางก็บอกว่า จำ
นี่
แดดดีมาก
หน้า เออ
จะเอาเสือสิบเอ็ดตัวเอา
เจ็บใจ
เอาเสือสิบเอ็ดตัวบ่
เอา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 
เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะ
มันมีบ่
มีจี
เสร็จคนก็อยาก
ข้างหลัง
เอาบ่
จะมาแดน
ฮะ
ล่ะเอาบ่ล่ะ
กันแล้วเนี่ยกองยาวเตรียมตัว
เอานะ
เอาบ่ล่ะ
อย่าค่ะ
ใครที่เป็นคนแห่กองยาวเนี่ย
น้องเขาเป็นสีฟ้ากินอะไรเสือสิบเอ็ดตัว
มาสะกิดลิลลี่หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
เอาพี่วินนี่กำลังหนาวเลยตอนเนี้ย
อ๋อก็เออเออก็โทรเดี๋ยวกันอันนั้นเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน
หนาว ไม่สวยที่มีคนจำเราได้อีกเนาะ
อ่ะอยู่ไหนคะ อยู่เคิร์นเออรอแป๊บ
ไส้กรอกใหญ่เนาะ
กอง
ไส้กรอกไก่
กองยาวแห่กฐินยังอยู่เคิร์นนะคะ
ยังระบาดเนี่ย
ไป
เมื่อไหร่จะถึง
แม่ไม่
อีกสามชั่วโมงอ่ะ
เอาแฟนคลับแฟนคลับชวน
เอ้ยเก็บเครื่องไฟกลับบ้านเถอะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย กินโชว์ในเฟซบุ๊ก
เอาเป็นว่าบางคน
อ่า
ไปยูทูบแม่
พอเดินไม่เดินมาเลยเจ๊ว่า
สวัสดีค่ะ
แม่พี่วิลลี่
ไงเนี่ย
ไม่
นะ
เดี๋ยวเจ๊ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกัน
แหลมจะเป็นเพียง
แม่รู้จักไหม
เอาก็ไม่เจอ
เอางี้ดีกว่าแม่ตีแจก
แม่ก็หูจัก
เอาหูจัก
ป๊อกเด้งดีไหม
กินไปตาแซ่บ
สวัสดีค่ะ
อ่ะใครจะเล่นป๊อกเด้งยกมือ
มันมีแนวเพจนอกกับแบบอยู่ว่างก็นี่เนาะ
สารแหน่บาปกรรมอยู่ไหมวะ
น่ารักเห็นไหม
เขาจำเหรอ
รู้จักด้วยเหรอรู้จักด้วยเหรอ
แน่จริงเนี่ยเข้ามาฮันเล่เนี่ยหลังประตูเนี่ยไม่มีใครเห็นมันเลยพระคุณเจ้า
เห็นแต่ในรูปเห็นไหมบอกแล้วไอ้แฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะนะเธอ
จริงๆแบบจริงๆแล้วน่าจะมีสักเต็นท์หนึ่งเนาะมาเช่าแล้ว
เออวันนั้นก็แบบไม่รู้ใครมันบอกว่า ใช่วินนี่ไหม
แจกป๊อกเด้งเอ้ยคุณแม่มาเสื้อเหลืองเขาก็ด่าหนูแล้วเนี่ย
มา
เขาไม่ได้ด่าด้วยออกเสียงแล้วก็จิ้ม
แดง มันลง
เมื่อกี้นี้อัด
ตบ
เขาจะเขา
เอาไป
มาเจอแฟน
จะลงยูเขาจะลง
สักทีเลยแล้วก็เห็น
คลับค่
เขาจะลง
แล้วบอกว่ามี
ะ
status YouTube ค่ะ
พูดอะไรใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จัก
อุ้ยอะไรเนี่ยจะพี่จะเมาไหมเนี่ย
นะคะว่าไงเอ่ยเนี่ยอาหารคุณแม่หากับข้าวทำเหรอคุณแม่
เอาเลยเอาเลย
ซื้อเลยใช่ไหม
เสือสิบเอ็ด
โอ้
คุณแม่ซื้อเลยใช่ไหม
บา สพี่จะเมาบ่บาทเนี่ย
ไม่เมาไม่เมาไม่กลับบ้าเด้อ
ก็จะมางานไทยก็เลยแบบว่ามาเจอแฟนคลับไง
อ่ะโทรศัพท์มาเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนึง
เออเนาะ วันนั้นก็เจออีกคนหนึ่งเออนึกว่าจะไม่มี
บ่บ่บ่
อ่ะโทรศัพท์
ใครจำเราได้เนาะ
นึกว่าสิมาไก่โอ้ยจับไปรีดมานี่นะ
มาแล้ว ฮัลโหล
เสือสิบเอ็ดตัวเลยนะ
เจ้า
ปาดคือเนี่ยกระดกด้วยอ้าเรียบร้อย
เออเรียบร้อย
อืม แซ่บเนาะ
แซ่บเนาะ คือกัน
โอ้ยเบื่อว่ะโทรศัพท์แบบเหมือนเมื่อกี้นี่นะ
เอ้ยอยู่ๆมันก็เด้งออก
หืม
อยู่ๆก็เด้งออก
บ่
โอ้ยมามาสิมาน้อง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 สาวน้องสาวอยู่เมืองไทยมันบอกว่า
ฮะ
อากองยาวว่าไงเอ่ย
อ้อยมึงรู้จักพี่คนนี้ไหมเขาชอบชอบเวลาเขากินอ่ะ
เออ เหรอ
หลานอยู่เมืองไทยบุรีมาจากบุรีรัมย์ไหมวะเออ
อ่า อ๋อบุรีรัมย์น่ะ
เดี๋ยวที่ว่าจะเดี๋ยวจะถ่ายรูปแซ่บเดี๋ยว
อ่า
โอ้
ส่งไปให้เพิ่นดึงเออเด้อ
โอเคโอเคโอเค
ยแห่กันเลยนะ
เขาขอถ่ายรูป
สวยต้องเอาสวยๆเด้อ
ต้องใช้แอปนะ ไม่ใช้แอปก็จะแบบว่า
จ้า แอปไม่ได้
อ่ะอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวขอหายใจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่หายไม่หายใจทางโกหายใจทางเหลืองนะ
อ้าว
ว่าหน้าบานจังวะ หน้าบานเจ้ากระดงแม่
เหมือนกัน
บาสไอ้นี่ถ่ายรูปเป็น
เฮ้ย
ลูกสาวพ่อมาน้ำสิ
นอนเล่นอยู่ไอ้สนามกับเอ่อ
มอง มอง มองจะมาต่อมาไม่มากกับมองมา
พ่อนางกัน พี่เน่เสียดายป่ะวิดีโอที่เราอัดมันมันไม่ได้แหมเมื่อ
มันจะมาจากไหนวะ
เดี๋ยวลูกก็มาเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกหนู
กี้เนี้ย
นะคะซึ่งนั้นขอโทษ
ก็มา
เอาเสือสิบเอ็ดตัวให้พี่วินนี่สักจอก
จริงๆขออภัยจริงๆนะคะ เอางี้แล้วกัน
อีกสิอีกสักจอกสิ
คนในวัดเนี่ยนะถ้าอยากจะรู้
พอแล้ว
อีลี
ว่ากองยาวจะแห่ตอนไหนเมื่อ
ร้อนท้องวาบวาบเลย
ที่ที่เราก็มีนะเจ้าเอาบ่
ไหร่มาบอกหน่อยได้ไหมเห็นไหม
ฮะ
หางเริ่มงงแล้ว
เอาที่ที่เราบ่
โอ้นี่ไงได้อยู่เมื่อกี้นี้น่ะโอ้นี่ไงเออมันได้อยู่เออ
ได้ไหม
ติดตามน้องแต่เจ้าอยู่อั่นจีนบอก
เอาเรียนเลยเลย
จนว่าจนว่าออกมาเยอรมัน
เออมีแต่คนขอถ่ายรูปพี่เต็มเลยอะ
โอ้เลิศมาก เลิศมาก ดีใจดีใจลูกกับมึงนี่นะเอ้าเป็นผีวิ่งหนีบ่วะ
ปิด
เออไม่คิดว่าคนไทยจะเยอะขนาดนี้แล้วไม่มีใครจำพี่ได้
อ่าเป็นไงคะถูกใจใช่ไหมคะมาเร็วนะมาเดี๋ยวมามาเดี๋ยวป้าให้ติ๊บเลยนะอ่ะ
เลิศ
เอายูทูบไหมเดี๋ยวพี่เอาลง
อันนี้น้องมาริสานะคะ
เอาลงเลย
เอาลงได้ไหม
อันนี้ให้พี่หยองนะคะอ่ะใครอยากจะให้ให้
ลงได้ลงได้
แต่ดูตัวเองในยูทูบนะ
เลยนะติ๊บเนาะสำหรับน้องๆเนาะมาเร็ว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 
ได้จ้าแต่หนูจะไปตามเบิ่งหนูเบิ่งซุมื้อหนูกินข้าวบ่แซ่บ
เดี๋ยวไม่เวลาเร็ว มาใครอยากให้ติ๊บน้องให้ได้เลยนะคะ
เอาเหรอ
ให้ได้เลยนะคะเท่าไหร่ก็ได้ค่ะมาเลยมา
หนูท้องแต่คนแรกจนว่าคนที่สอง
เขาบอกว่ากินข้าวไม่แซ่บแต่ดูวิดีโอพี่เบนนี่กินข้าวแซ่บ
น้องหยอง เรียนหน้านี่ค่ะลินอ่ะ
เลยเลิศมาก
พี่มาอยู่นี่นานหรือยัง
น้องใครอยากให้ติ๊บน้องให้ได้เลยนะคะ
หนูมาอยู่สิบสี่ปีแล้วจ้ะ
ป้าภาษาเยอรมัน expert เลย
หนูมาตั้งแต่ น้อยๆหนูมาอยู่ตั้งแต่น้อย
มา
บา
ไม่อยู่ที่ Mülheim เลยเหรอ
ยังอายอยู่ยังอายอยู่แม่
ๆหนูอยู่เอเซนจ้ะ
อาโซ
อ่ะเอเซนอ่ะแฟนค่ะพี่คน้หนึ่งก็อยู่เอเซนแต่ว่าพี่ยังไม่เคยเจอเขาเลย
โอ ยมาเร็วแล้วรับเลยอ่ะลูกรับเลยนะคะ
ที่แรกหนูอยู่เคิร์นหนูอยู่โคโลน
อ่ะ
อ่าบ้านงานที่อยู่
อ่ะใครอยากถ่ายรูปถ่ายได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องวี่ต่อเลยนะ
จ้ะ
อย่า
คะ ช่วงนี้เดี๋ยวช่วงสนุกแล้วล่ะนะ
พี่เจอเสือสิบเอ็ดตัวกับแฟน
โอ้ยเลิศ
อ่ะ
พี่
นี่
อีกไหมคะโอเคขอบคุณมากนะคะ
นี่นั่นแหละเลิก ฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
เอาเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
เป็นเพื่อนกันที่ขอ
หนู
เอา
พี่
ใครบอกมาเลย
จุดใต้ตำต่อ
บอกมาอีกกี่บอกมาเอาไป
ลองถ่ายรูปพี่ไปนี่แล้วไปให้เพราะนางก็ขอถ่ายรูปพี่เหมือนกัน
เอา
เพราะมันหนูหนู
ทีนี้
เพื่อนกันเหรอไม่น่าล่ะเสือสิบเอ็ดแล้วกัน
เป็นเพื่อนกัน นางเป็นเพื่อนกันแล้วเพื่อนนางเพิ่งจะขอถ่ายรูปพี่แล้วแบบเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวโอเค
ไหนแฟนแฟนอยู่ใส่
อ่ะน้องวี่เลยนะคะ
อันสามีทำงานจ้ามาคนเดียวหอบลูกมาสองคน
เอามาคนเดียว ป้าสายเดียว
อ๋อเอเซนไม่ได้ไกลจาก Mülheim เลย
ไม่ได้ไกลค่ะ
เออ พี่ก็มาในอ่ามาทำธุระแล้วก็มันเอ่อ พักอยู่บ้านน้องเขาแล้วก็เลยแบบว่าน้องบอกว่ามีงานนี่เออก็เลย
สวัสดีครับทุกคนครับ กูเทนชัก
จ้า
มาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงภาษา
ค่ะ
อย่างว่าปวดหัวสมอง
ผิดกันกับพวกกูมึงภาษาบ้านผู้ใดเป็นคนออกแบบภาษานี่วะ
เพื่อนไหนมาลูกไส้ในหนู
อ๋อ
อ๋อ อันนี้แฟนเหรอคะ
อันนี้อันนี้ตาจ้ะ
อาตา
โอ้
ตาของแม่
โอ้
ตอนนี้น้องวี่
มีคนเลี้ยงลูกให้
มีคนเลี้ยงลูกโอ้ยหลายโพจ้า
เราต้องเลี้ยงเอง
คุณเลิศเนาะ
เลิศ
พี่กระทิมผัวผัวอยู่เพกาวกับลูก
เอาเนาะ
เออ
หนูก็บ่ได้คิดว่ามันสิได้มาเจอยูทูบเบอร์
เอา
เออ
เลิศมาก
พี่ก็คิดว่าแบบโอ้ยคนไทยจะจะรู้จักพี่เหรอพี่ก็ภาษาแบบว่า
โอ้ยหลาย
ฝรั่งอะฝรั่งร้องเพลงไทยนะ
หนูก็บอกมันเบิ่ง
เหรอเออเอา
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
นั่นไงนั่นไงไหนมอง
ไม่เป็นทาสใคร
ไหน
และมีน้ำใจล้น
คนแต่อันนี้นะไปเบอร์ลินด้วยนะไปไป
ปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาไม่ว่าจะอย่างหรือหญิง เราหญิงงดงาม
เจ็ดตัวมานี้ถ้าพี่มาพี่จะไปเต้นหน้า เหลว
คนเก่งใจซื่อได้ชื่อว่าไทย
คักกระดาษ โอเค
รักมาจากไหน
มันจะบันทึกให้ไหมเพราะว่ามัน
ไม่ใช่กลัวผู้หญิงเฮ้ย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 
เพื่อนจะเล่นด้วยเอาเอาแนวนอนไม่เอาแนวนอนเอาแนวนอน
เอาเสือสิบเอ็ดตัวบอ
ต่อไปหมายเลขสอง
เดี๋ยวพี่จะเอาลง YouTube นะ
ลงได้ไหม
ฮะ ถ่ายรูปให้หนูด้วย
โอ้แต่เร็ว
การ ไปเจอน้องคนนี้เขาก็ได้แม่มามองพี่ว่าพี่พี่มาสั่นวะแล้วนางก็แบบฮอตนะ
เป็นไงเป็นไง พอพวกคุณก็อยู่
เอาโลกกลมมากแล้วเพื่อนในเฟซก็บอกว่ารู้จักอ่า ถ่ายให้หนูด้วย
เดี๋ยวคุณคุณลูกขา
น้องอ้อยใช่ไหม
คุณคุณลูกคิดคิดว่ายังไง
อ่ะคนนั้น
เอานะ
คุณลูกคิดว่ายังไงเห็นได้สองคนแล้ว
อ้าว
อ่าอ่าอ่าหนึ่ง
เฮ้ยให้เขาไปเลยสิ
ไอ้สบาย
อ่ะ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ
พี่ด้วย พี่ด้วย
ไอ้สบายไอ้
เดี๋ยวพาลูกไปนู่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอพี่อยู่ตรงไหน พี่อยู่หน้าเวที
ข้างเวทีเลยค่ะข้างเวทีเลย
โอเค จ้ะ
One, two, three, let's go!
โซเฟียกินหมูปิ้งใช่ไหมลูก สวยไหมล่ะ